สวัสดีครับยังคงอยู่กับ Fear the Night ครับ และตอนนี้ผมก็ได้สร้างปืนมาเพิ่มอีกเอ่อสองตัวมั้งฮะ ก็คือปืนไรเฟิลครับ เป็นปืนไรเฟิลที่ใส่ได้ทีละนัด กับตัว ดับเบิลยู พี ห้า นี่เป็นปืนกลนะฮะ แล้วผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันครับว่าเราสามารถดูจำนวนลูกกระสุนได้จากนี่ฮะ มันเขียนศูนย์ทับห้าสิบคือยิงได้ห้าสิบนัดนะใส่ได้ห้าสิบนัด แล้วไอ้ตัวที่เราสร้างมา ดับเบิลยู พี ห้า ตัวนี้มันใส่ได้สามสิบนัด ผมก็เลยคิดว่าจัดมาหน่อยละกัน แต่ปรากฏว่ามันใช้เป็นลูกกระสุนลูกกระสุนไรเฟิลนะฮะ ก็เลยค่อนข้างเปลือง ผมเลยเอาไปไว้ไกลๆเลย แล้วลองไปเล่นไอ้ตัวไรเฟิลที่มันซูมได้นี่มาแล้วครับ โคตรแจ่มครับ เสียงโคตรแน่นน่ะว่าแต่มันมีตัวให้ลองไหมแถวนี้ ไหนๆมันก็ไม่มีซอมบี้แถวนี้แล้วครับ ผมว่าเราไปเดินลัดเลาะแถวนี้เล่นดีกว่าครับ คือผมสงสัยตรงจุดนี้ฮะ ว่ามันมีอะไรนะฮะ ก็เลยคิดว่าจะไปดูสักหน่อย แล้วเราก็จะซุ่มอยู่ข้างบนนี้กลางคืนประมาณนั้นฮะ ส่วนเสียงผมนี่ก็แปลกๆนิดนึงครับ เหมือนจะมีอะไรสักอย่างในที่ในคอตอนนี้ ตอนแรกว่าจะพักก็เลยไม่เอาดีกว่าฮะ มาเล่นกันสักหน่อย แล้วเราก็ใส่พวกอุปกรณ์ซ่อมในเจ้าโบเรียบร้อยฮะ ปาโบตื่น เราออกเดินทางกัน เดี๋ยวเราต้องไปถึงจุดหมายที่เราสามารถหยุดพักได้ก่อน แถวแถวสักตรง ตรงนู้นนะฮะ ตรงไปเลย อาหารพร้อม น้ำพร้อม โอเค เดินทาง แล้วก็หมวก หมวกนี่ผมทำมาแล้วนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ใส่ครับ เพราะว่า defense มันร้อยห้าสิบมั้งฮะ ส่วนหมวกตำรวจตอนนี้มันสองร้อยผมก็เลยเก็บไว้ในคลัง แต่เสื้อครับ เสื้อเราเปลี่ยนใหม่แล้วครับ เพราะมันเป็น tier สองแล้ว มันถึกกว่าเสื้อเสื้อเกราะกันกระสุนครับ ผมก็เลยสร้างมาใส่ซะ มันเท่าไหร่เนี่ยฮะสองร้อยสี่สิบ อันนี้สองร้อยนะ แล้วผมทำไมไม่เอาไว้บ้าน ลืมฮะ อ่ะ เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยกลับไปย่อยทีเดียว ตอนนี้เราต้องรีบเดินทางไปก่อนนะ ผมต้องทะลุหมู่บ้านนี้แล้วก็ไป shelter ข้างหน้า ค่อยว่ากันนี่ไงฮะ ตัวลองมาแล้ว เดี๋ยวผมลองให้ดูนะแบบ แน่นจัดเห็นไหมฮะ เสียงอย่างลั่นนะฮะ ก็เลยคิดว่าปืนกลนี่เอาไว้เวลาฉุกเฉินดีกว่าฮะ ช่วงนี้เราก็เล่นได้ตัวไรเฟิลตัวนี้ไปฮะ เสียงหนักแน่น เว้นแต่ผมจะยิงโดนไหมแค่นั้นเองฮะ <laughs> ไปไปไป ไม่ต้องสนใจมันละ วิ่งดีกว่าฮะ เปลืองฮะ แล้วตอนนี้ผมก็มาถึง shelter แล้วนะครับ ปรากฏว่ามันเป็น shelter บ้านไม้อ่ะ คือเราไม่สามารถขึ้นไปยืนอยู่ข้างบนได้ฮะ ถ้าเป็นแบบนี้ผมว่าเราอาจจะได้ยืนบนรถตำรวจก็ได้มั้งครับคืนนี้ อาศัยอยู่บนรถเอามันคงไม่มีพวก Licker มาหรอกมั้งฮะ แล้วผมก็อยากรู้ด้วยครับว่าข้างในนั้นมันมีหุ่นไหมถ้าเกิดมันมีหุ่นให้เราเข้าไปแอบ ขโมยนะผมว่ามันน่าจะแจ่ม เพราะฉะนั้นเราเดินไปดูก่อนดีกว่าครับช่วงที่มันยังไม่มืด ไปเลยวิ่งลัดเลาะไป มันมันอยู่ฝั่งไหนนะอ๋อฝั่งนู้นฝั่งนู้น ใช่อันนั้นหรือเปล่า ไม่น่าจะใช่ฮะ แล้วซอมบี้อย่างเยอะแถวเนี้ย อ่ะสับทิ้งก่อน ดูดิฮะเพียบเลยซอมบี้ ผมว่าน่าจะเป็นโรงงานฝั่งนั้น ชัดเจนฮะ อันนี้ก็เคลียร์ไป นี่ไงโอ้โหล้อมรอบไปหมด มาถึงแล้วครับ โรงงานเจ้าปัญหาฮะ อ๋อตรงจุดนี้มัน มันมีแต่พวกไอ้นี่นี่ฮะพวกพี่สิว มันไม่มีหุ่นยนต์นะแถวเนี้ย ผมหลงผมหลงฮะ แสดงว่าจุดนี้เป็นห้างสรรพสินค้าให้เรายึดแน่เลยฮะ ผมเห็นป้ายห้างสรรพสินค้าแล้วข้างหน้านู่นน่ะ ไหนๆมันก็มาขนาดนี้แล้วนะผมว่า ขอลองไอ้ตัวนี้หน่อย เริ่มจาก ปล่อยไอ้ตัวโยกนี้ก่อนเลยฮะ ใคร ใครอยู่ฝั่งนี้ฮะ ติดอย่างเดียวครับโคตรช้าเลย ดูดิฮะกว่าจะยัด เอานี้มาเล่นดีกว่า โหดครับอือหือเสียงก็แน่นดีด้วยนะ ปรุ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 เลยฮะเสียง เปลี่ยนกระสุนก็ใช้ได้อยู่ นั่นไงฮะยิงทีสิวหายหมดอ่ะ เสร็จแล้วพอมันเข้ามาใกล้ๆก็ นิ่งฮะ นิ่งจัดปืนนี้ อุ้ย ชัดเลยฮะ แจ่มโคตร เอ๊ะ อ๋อนี่ก็สิวนะ เดี๋ยวผมขอเล่นธนูแถวนี้ก่อนนะ เคลียมเอ้าล็อกหลบ แล้วก็ข้ามไปโดนสิวซะ ยังไง มาเป้า มานะฮะ ล่วงครับหัวแตก ปรุประปรุประ ผมนี่โดดขึ้นรถเลย เออสมมุติถ้าเกิดผมไต่กำแพงนี้ขึ้น ไม่ได้ฮะมันไม่ยอมขึ้น เราอาจจะต้องไปอยู่บนรถเนี่ยรถทหารตัวนี้โอ้ย ไอ้หนุ่มนี่ตัวระเบิดซะงั้น อุ้ยได้ได้ฮะท่านผู้ชมฮะ นี่ไงจุดแคมป์ของเราวันนี้ เราก็สอยมันเล่นแถวนี้เลยฮะ อืมนู่นฮะจุดที่เราต้องยึด ผมอาจจะต้องไปทำลูกกระสุนปืนไรเฟิลมาเพิ่มอีกสักชุดหนึ่งฮะ สักสองร้อยนัดน่ะเพิ่มมาอีก คิดว่าน่าจะยึดได้เลยฮะดูจากการที่เรายิงพี่สิวแป๊บเดียวร่วงขนาดนี้ แล้วจำนวนมันสามสิบนัด น่าจะเป็นประมาณนั้นฮะ ถ้างั้นเดี๋ยววันนี้เราก็เก็บเวลแถวนี้เลยแล้วกันนะ ส่วนเจ้าโบ้เจ้าโบ้มานี่สิ ตอนนี้แกต้องมายืนเล่นแถวนี้นะ นี่เนี่ยมาหลบแถวนี้เลย นั่งดูดเวลไป เดี๋ยวฉันขอ ฉันขอ mark ชิปกับเหล็กเพิ่มนะ คืนนี้อาจจะต้องยืนสอยมัน เอาเหล็กมาเพิ่มแล้วก็ mark ชิปมาครึ่งหนึ่ง เสร็จแล้วผมก็ต้องไปทำลูกกระสุนธนู ทำลูกธนูเพิ่มโดยการตัดไม้กับหิน ว่าแต่ไม้กับหินแถวนี้มีเป้า ไม้น่ะมีแน่อ๋อยังไงฮะหินเจอแล้ว เจอหินแล้ว เรียบร้อยครับตัดไม้กับหินมาแล้ว ต่อไปก็เป็นการสร้างแคมป์ไฟฮะ เฮ้ย ตรงนั้นไม่มีเนินเนี่ยท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวโบโบตามมาหน่อยสิ เหมือนฉันจะเห็นอะไรดีๆตรงนั้นน่ะ เราไปด้วยกันหน่อย ลักษณะเหมือน มันสามารถขึ้นไปอยู่ได้ฮะ ถ้ามันขึ้นไปอยู่ได้นี่แจ่มเลยนะ ชัดครับท่านผู้ชมฮะเหมือนจะขึ้นได้ แต่ตอนนี้มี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 มานะมีมา มีมาก็สอยไปเลยสิฮะ ไม่ตายด้วยไม่ตายก็ซ้ำอีกร่วง นี่ไงฮะ จุดที่มันขึ้นไปได้ เดี๋ยวผมขอขึ้นไปดูก่อนนะ เอ๊ะมันติดอะไร ขึ้นได้จริงด้วยฮะท่านผู้ชมฮะ เป็นห้องน้ำลอยฟ้า อ๋อเป็นจุดที่เขามาแคมป์หลบกัน แล้วไอ้หมอนี่ มาทำไมเนี่ยฮะ ว่าแต่นี้เราโดดได้ไหม เหมือนจะไม่ได้แฮะ เรียบร้อยฮะ เป็นทางที่แบบ ขึ้นไปไม่ได้ ชัดเลยฮะ จุดโดนล้วงตายแน่ตรงนี้ นี่ไงฮะ มันไม่ได้มันไกลไปหน่อย เรียบร้อยฮะขึ้นไม่ได้ อ๋อ ดรอปน้ำดรอปอะไรข้างในนี้ด้วยเพียบเลยเป็นจุดให้หลบเฉยๆนี่ก็เหมือนกันฮะ โอเค ตอนแรกผมกะว่าจะขึ้นไปยืนอยู่ข้างบนนั่นแหละ แต่มันไม่ถึง นั่นไงไม่ถึงไม่พอร่วงพร้อม ช่างมันนะช่างมันไปหลบที่รถเหมือนเดิม ฟ้าเริ่มจะมืดแล้ว โบ๊ทตามมา ตรงนี้ไม่แจ่มเลยโบ๊ทหลบไม่ได้หลบไม่ได้มันขึ้นเป็นลำดับขั้นตอนเลย เดี๋ยวเราต้องมานี่ฮะ หลบที่รถทหาร เอาโบ้ไปจอดไกลๆก่อนเดี๋ยวโบ้โดนล้วง แล้วตอนนี้ก็ใกล้เข้าสู่ช่วงเวลากลางคืนแล้วครับ แคมป์ไฟผมตั้งได้แค่ตรงนั้นนะเพราะว่ามันเป็นระยะของเหมือนจะเป็น ระยะของห้างสรรพสินค้าตัวนี้ฮะก็เลยสุดได้แค่นั้นน่ะ มันสว่างอยู่แค่ตรงนั้น คราวนี้เราก็เลยต้องมองมืดๆหน่อยนิดนึงฮะ แล้วในป่านี้เริ่มมาแล้วนะเพียบเลย ช่วงเวลานี้เราก็แอบเก็บเวลเนียนๆไปก่อนครับหนึ่งเนี่ยสองพันห้านัดเดียวร่วง แล้วเราก็แอบสอยพี่สิวไปหลายตัวแล้วฝั่งนู้น เหลือเพียงแค่แถวนี้นะที่รอมันเกิดฮะ นั่นไงครับตาแดงๆมันเริ่มโผล่ขึ้นมาแล้วฮะเพียบโอ้โห เดี๋ยวนะ ทำไมพี่สิวเยอะจังแถวเนี้ย พี่สิวอ้อมเพียบเลยฮะ ตรงนั้นนะฮะพี่สิว เกิดเราสอยหัวโค้งเขาให้ โอเคฮะสิวหาย เรียบร้อยฮะสามนัดล่วง แล้วเราจะไม่ลงไปเก็บนะครับเพราะว่ามันขึ้นค่อนข้างยากครับรถคันนี้โอ้โห ท่านผู้ชมฮะ มองไม่เห็นครับ ผมว่าเราต้องเล่นหมวกคนเหมืองแล้วแหละ ผมมองไม่เห็น โอ้ยถึงจะใส่หมวกคนเหมืองก็มองไม่เห็นอยู่ดีฮะ เดี๋ยวนะฮะ อันนั้นตัวอะไรนะ ใช่ไหม ผมว่ามันแปลกๆนะตัวนั้นน่ะ อุ้ยมันซอมบี้ตัวใหม่นี่ฮะ ว่าแต่มันจะ มีปลาหินใส่เราไหม เห็นเบิ่มๆอย่างนั้นกลัวมันปาหินจังเลย แล้วมันไปเดินเหยียบไฟเล่นทำไมนั่น เหมือนว่ามันจะวิ่งเข้าหาไฟแฮะ ช่างมันนะฮะเดี๋ยวเราค่อยไปสนใจมันทีหลังตอนนี้ปล่อยมันเล่นกับไฟไปก่อน มีตัวเดียวนะ แสดงว่าตึมๆที่เราได้ยินในเหมืองผมคิดว่าน่าจะเป็นไอ้ตัวนี้แหละ แล้วเหมือนจะมีหุ่นยนต์มาด้วยนะตัวหนึ่งผมเห็นแสงแดงๆตรงนั้นน่ะ ชัดเลยฮะเป็นหุ่นยนต์สำรวจนะ อ่ะสอยพี่สิวมา พี่สิวเข้าหัวเข้าหัวพี่สิวอีกดอกดอกนึง ไม่โดน เอ๊ะ อย่าดิ้นสิ ยังจะดิ้นอีก ล่วงฮะ พี่สิวล่วงไปแล้วต่อไปก็เจ๊คนนี้ ผมว่าเราลองเล่นกับมันเลยดีกว่าฮะยังไงเราก็มีปืนกลแล้วเนาะ งั้นก็ซัดมันเลยฮะ เอ๊ะเดี๋ยวนะทำไมหลังมันเป็นสีอย่างนั้น อย่าบอกนะว่าเราต้องเล่นหลังมัน ว่าไงพี่เบิ้มพี่เบิ้มหลังสวยนะ น่ะหลังหลังพี่เบิ้มทำอะไรฮะ แล้วเบ่งพลังด้วย ตุบตับตุบตับตุบตับ ว้าพี่เบิ้มทำอะไรฮะ โอ้ยเบิ้มสองตัวเลย ผมนี่ซัดเลยฮะ ข้างหน้ารู้สึกว่าจะไม่ติดนะ โอ้ยหมดจะแม็กนึงละ ไม่ตายฮะ มันจะยิงกี่นัดฮะ ตาย อุ้ยเบิ้มเบิ้มก็เบิ้มเถอะโถเอ้ย ซัดซัดรัวๆฮะหลังแตก มันไม่ใช่พี่สิวเรียกว่าพี่สิว ไม่ไม่ไม่ตัวเดียวด้วยครับไม่ตัวเดียว เทียบเลย โป้งโป้งไม่ไม่ตายฮะ ผมอยากลงไปเก็บของจังเลยอยากรู้ว่ามันดรอปอะไร เอ่อไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ พวกแกมาทำอะไรตรงนี้เพราะฉะนั้นเราก็ นี่แน่ไม่โดน ปาไปเลยตรงนั้น นี่ฮะโดนอันนี้ ตายอยู่ฮะท่านผู้ชมฮะลูกธนูแต่ต้องเข้าหลังอย่างเดียวนะ พอเข้าหน้านี่มันเหมือนมันแตกอะไรสักอย่างหนึ่งออกมาฮะเอาหัวก็ตายนี่นะ อันนั้นก็ตายนะ เอาปืนนี้มายิงเลยฮะ นี่ฮะ สับรัวๆร่วง มาเลยฮะ อุ๊ย ยังไม่หมดยังไม่หมด นี่ไง มันเป็นกระสุนเด้งออกฮะ แต่พอเรายิงข้างหลังนี่ร่วงแป๊บเดียว ผมนี่มารูทเลย เน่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  ข้างหลังได้ยินนะอะไรแวบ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 อยู่นะ มาเก็บพี่สิวด้วยฮะ พี่สิวตัวนี้ด้วย หมดเคลียร์ฮะ พี่เบิ้มไม่เท่าไหร่นี่หว่า สีพายแล้วขึ้นไม่ได้ นั่นไงขึ้นไม่ได้ ได้แล้วได้แล้วโอ้โห เปลี่ยนหมวกเปลี่ยนหมวกครับ หมวกลดไปแล้วห้าสิบแล้วเก็บไว้เก็บไว้ อ้าวผิดอันครับต้องเอาหมวกตัวนี้ใส่ก่อนให้มันแตก มัน drop ซอมบี้พลาสมามานะครับเป็นตัวทำยาอีกอันนึง ที่เราสงสัยครับว่ามันเอามาจากไหนสรุปมันเอามาจากพี่เบิ้มนะฮะซอมบี้พลาสมา อันนี้ broken shotgun นี่ก็น่าจะ drop จากตัวพี่เบิ้มนั่นแหละฮะ แล้วมัน drop สปริงมาอย่างเบิ้มเลยฮะตามชื่อมันเลยสามสิบสามอันเลยนะฮะ อืมมีอะไรที่ drop เพิ่มอีกไหม ผมคิดว่ามันน่าจะไม่มีแล้วน่าจะมีแค่สปริง shotgun แล้วก็พลาสมาอยู่ไหนฮะ เสียงใครมา อ๋อเจ้าเบิ้มเจ้าเบิ้มชอบเล่นไฟ ผมจุดไฟไว้ตรงนั้นน่ะมันก็เลยเที่ยวเดินไปเหยียบไฟเล่นอยู่ฮะ ดูดิฮะ คนลุยไฟ เรียบร้อยพอเราถอดออกปุ๊บมืดเลย เหมือนกล้องมันจะปรับเองอยู่นะเวลาเรามืดๆอย่างเงี้ย แต่ต้องสักพักหนึ่งฮะหรือว่าเป็นที่สายตาผม พอดีเลยฮะตอนเช้าเดี๋ยวเราจะได้ดูกันครับว่าเจ้าเบิ้มมันให้อะไรบ้าง หมดแล้วเนาะหมดแล้วหมดแล้ว ผมจะไปดูฮะพี่เบิ้มพี่เบิ้มให้อะไรบ้าง พี่เบิ้มให้ลูกกระโอ้ลูกกระสุนไรเฟิลฮะ แล้วก็ shotgun เอ้าอีหนู อีหนูมาจากไหนนั่น สอยเลยฮะพี่สิว มีโยกหลบนะ เรียบร้อยสิวแตก ลองมาบวกกันไหมล่ะเราอะฮะ บวกกันไหมล่ะเราฮะ ร่วง แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูตรงที่ซ่อมนะครับ ว่ามันใช้อะไรบ้าง งวดหน้าเราอาจจะต้องเอาของมาซ่อมมัน ตอนนี้ก็วิ่งไปเถอะ ไม่มีใครแล้วแหละ หมดคืนแล้ว ตอนเช้ามาน่าจะตุยหมดแล้ว เอ๊ะหลังคามันขึ้นได้แฮะ อ๋อ เสียงมาจากข้างใน เยียบเลยครับข้างในนั่นน่ะ รีไซเคิลสี่สิบฮะ พลาสติกสี่สิบ แบตเตอรี่สิบ โอ้ได้ได้ พวกนี้ได้ ไม่ยากไม่ยาก เดี๋ยวเรามาลองกัน <coughs> แต่วันนี้อาจจะร้องไม่ไหวฮะเสียงผม เฮ้ย มีมีมีฮะ ชิบหาย เข้าตากรรมการฮะ อย่าหน้าเหลือง กำลังจะมาดูว่าแครอทนี้เก็บได้เปล่า อุ้ยเก็บได้ท่านผู้ชมฮะ เป็นจุดปั๊มแครอทไปทำอาหารเลยนะ แล้วก็น้ำมันอะไรเพียบเลยอะ ถ้าเกิดเรายึดนี่ผมว่าข้างนอกเนี่ยเราสามารถวางบังเกอร์ได้ฮะ ไม่ใช่วางบังเกอร์สิ วาง spike trap แบบเหล็กได้ฮะ ตรงนี้ก็แอบยิง เป็นเหมือนแคมป์ใหญ่ๆให้เรายึดอยู่เลยอะ น่ายึดครับ น่ายึด ตรงนี้มีอะไรบ้างไหม ก็มีกล่องปลาปลายทั่วไปครับ แต่ว่าไม่มีอะไร แต่ผมชอบอันนี้เนี่ยฮะ แปลงปลูกแครอท แล้วก็จุดให้เราหลบเพียบๆเลย แล้วก็จุดปั๊มเวล เพราะว่ามันมีพี่เบิ้ม ว่าแต่กระสุน shotgun กระสุนไรเฟิลตอนนี้ มันเหลือร้อยหกสิบหกนัด ไม่น่าจะพอครับ ไม่น่าจะพอ ต้องสามร้อยเป็นอย่างต่ำ อ๋อ ท่านผู้ชมครับ มันสามารถหลบขึ้นมาตรงนี้ได้นะ คือเนี่ยหลบขึ้นมายิง นึกว่ามันจะไม่มีที่หลบให้เราแล้ว มีฮะ ตรงนี้ไงฮะ ที่หลบ หลบมาแอบยิงได้ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเก็บเวลกับพี่สิวตัวนั้นก่อน แบบนี้ก็ค่อนข้างสบายสิฮะ ถึงเราจะปิดไม่ได้ แต่เราก็ น่าจะพอจะรู้ แบบจุดเคลียร์มันง่ายๆหน่อย เออ มัน อ๋อ มัน มันไม่เดินอ้อมนะ ลงไปฟันเล่นกับมันก่อนนะ โอ้ยไม่ตายสามที โอเคอยู่ครับได้ได้ งั้นเดี๋ยวผมไปขน เราขาดอะไรบ้างฮะ รีไซเคิลกับพลาสติก ผมว่ารีไซเคิลผมพกมาอยู่นะ เอาไม่ได้พกมาฮะ ต้องไปเอารีไซเคิลมาเพิ่มอีกสามสิบแล้วก็พลาสติก เสร็จแล้วก็ทำลูกกระสุนอีกสักร้อยนัด แล้วก็มาลองกันฮะตาโบกกลับบ้าน และตอนนี้ผมก็เตรียมของค่อนข้างจะพร้อมนะครับ เรามีกระสุนปืนไรเฟิลอยู่สามร้อยสิบเอ็ดนัดครับ แล้วก็กระสุนปืนสั้นอยู่สี่ร้อยนัด ผมคิดว่าน่าจะได้แหละนะ แล้วก็มีระเบิด ระเบิดอีกหกลูก มันน่าจะพอครับแค่นี้หกลูก แต่วันนี้อาจจะยังไม่ได้ไปยึดนะครับ เพราะว่ารู้สึกเหมือนจะไม่ค่อยไหวแล้วเสียงผมเริ่มจะไปแล้ว ไว้ใน อี พี หน้าเดี๋ยวเราจะไปลองยึดกันดูนะครับ ที่ห้างสรรพสินค้าตัวนี้ผมคิดว่ามันน่าจะโอเคอยู่ ด้วยปืนกลที่ผมไปลองเล่นมาแล้วตัวนี้ มันแจ่มใช้ได้เลย อาจจะเคลียร์ได้ก็ได้มั้งครับ ด้วยความเร็วของมันด้วยฮะ กับความแรง สำหรับใครชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ ไปพบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีครับ โอ้โห ไม่ไหวแล้วหายากินก่อน